สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ของชาวราศีกรกฎนะคะคลิปนี้จะเป็นการดูดวงในช่วงของเดือนมิถุนายนปี 2564 นะคะนะเรามาเริ่มที่การงานก่อนเลยนะคะ นะการงานของคุณในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นสาขาอาชีพอะไรไม่ว่าคุณจะเป็นใครงานของคุณกำลังรุ่งเลยค่ะ แต่ตามหน้าไพ่นี้จะเป็นอิสระฟรีแลนซ์ พ่อค้าแม่ขาย ข้าราชการทหารตำรวจ นะคะ นะ แต่ มีเกณฑ์การยุ่งเหยิงมีเกณฑ์การขัดแย้งมีการทะเลาะกันในเรื่องงาน สำหรับพ่อค้าแม่ขายมีคนทำเหมือนกันเยอะคู่แข่งเยอะ นะคะเพราะฉะนั้นแล้วควรจะใช้มัทุรสวาจาเป็นอย่างยิ่ง อย่าพูดห้วนอย่าพูดห้าวอย่าใจร้อน อย่าพูดตรง เพราะคนพูดตรงคือคนพูดไม่เพราะอันเดียวกันเนาะสามดาบขึ้นนะคะ นะ แล้วมันจะเป็นไปได้ด้วยดีตัวคุณต้องนิ่งเข้าไว้ นะจังหวะชีวิตของคุณมาแล้ว ในหลายท่านมีงานประจำทำอยู่แล้ว สามารถ ขุดความสามารถพิเศษตัวเองออกมาได้ นะคะทำเลยค่ะจังหวะดีมาแล้วนะเพราะว่าในเดือนนี้การงานของคุณมันพุ่ง นะ แต่กลับมาโดนเนี่ยค่ะประกบตัวคุณเอาไว้คือการขัดแย้ง การทะเลาะกับเพื่อนร่วมงาน การทะเลาะ กับคู่แข่ง เพราะฉะนั้นคุณต้องนิ่งเข้าไว้เฉยเข้าไว้นะคะ นะใช้ความสยบ ใช้ความสงบสยบความเคลื่อนไหวดูพูดผิดนะ คือตัวคนเองก็เก่งนะสเตรนขึ้นในเก่ง พอตัว พอตัว นะคะ อ่ะต่อไปเรามาดูเรื่องสุขภาพ สุขภาพแข็งแรงดีค่ะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะยกเว้นปวดเมื่อยตามร่างกายเพราะฉะนั้นแล้วคุณควรจะรีแลกซ์บ้างโดยเฉพาะคนที่นั่งทำงาน นะ การเงินล่ะ การเงินโอเคนะคะเหมือนเดิมปกติ แต่เงินพุ่งแต่งานพุ่งแล้วค่ะ แสดงว่าเงินต้องมาอีก นะ ต่อไปเรามาดูเรื่องความรัก คนโสดก่อน คนโสดในเดือนนี้ แนะนำให้ข้ามไปเลย ไม่ต้องจีบละคนนี้จีบยาก นะคะจีบยาก ให้ข้ามไปก่อนเอาเดือนต่อไปก่อนแล้วกันเนาะเดือนนี้อย่าพึ่งนะคะส่วนท่านที่มีครอบครัวแล้วมีแฟนแล้ว ในบางท่านอยู่ห่างกันนะคะ ให้ใช้พวก อุปกรณ์ต่างๆก็คือพวกโทรศัพท์นี่แหละ นะ สื่อสารกันค่ะ เนาะ นะ ในบางท่านนี่ คือ สามดาบขึ้นก็คงจะทะเลาะกันละค่ะอันนี้เป็นธรรมดาเล่นกับฟันนะ ไม่ได้ถึงขั้นอย่างนั้นนะ คือระมัดระวังคำพูด เทคแคร์ดูแลซึ่งกันและกันถามไถ่สารทุกข์สุขดิบ นะคะชีวิตเป็นไงบ้างวันนี้เหนื่อยไหม กับข้าววันนี้อร่อยไหมเราไปกินข้าวข้างนอกกันไหม เป็นต้น แสดงความห่วงหาอาทรซึ่งกันและกัน เนาะ สิ่งที่จะติติงในหน้าไพ่นี้ คือตัวคุณ ไม่ว่าจะมีเรื่องความรุนแรงอะไรเกิดขึ้นก็ตามปากเสียงอะไรก็ตามขอให้คุณนิ่งเข้าไว้ นะอย่าต่อกรอย่าปากมาก อาจจะมีปัญหากับหัวหน้างานหรือญาติผู้ใหญ่ที่บ้าน ซึ่งอาจจะเป็นพ่อแม่ นะ มันเป็นเรื่องของงานที่คุณทำอยู่ นะ นี่คือเรื่องที่จะติดติงในหน้าไพ่นี้ นะแต่คุณได้จัดเมนน่ะ นั่นหมายความว่าจังหวะชีวิตของคุณมันดีขึ้นอย่างมาก ซึ่งตำแหน่งที่9เป็น8ไม้เท้า นะ การงานของคุณจะรุ่ง นะคะ ขึ้นอยู่ที่ตัวคุณแล้วว่าคุณจะใช้สติปัญญาใช้ความสามารถตัวเองได้มากน้อยแค่ไหน นะคะ นะ ตามหน้าไพ่นี้ก็หมดแล้วนะคะก็ขอให้ทุกท่านนะคะประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้านทั้งการงานการเงินและความรักสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ